ค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วจ้า แม่นุชอยู่ข้างนอกจ้า แม่นุชพามาเบิ่งต้นกุหลาบพันปีที่ซื้อมาที่แม่นุชเคยเฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้ให้เบิ่งน่ะเนาะจ้ะ แม่นุชจะพามาเบิ่งที่ปลูกเรียบร้อยแล้วนี่ ข้างหลังแม่นุชจ้ะ สามีเป็นคนปลูกจ้ะ เพราะว่าแบ่งหน้าที่กัน แม่นุชขุดดินออกเนาะ ไปเบิ่งกันจ้ะ จ้า ตอนนี้ก็กำลังจะปลูกต้นกุหลาบพันปีที่ซื้อมามื้อนั้นจ้ะ ก็ลงดินแล้วก็วางแนววางระยะว่าประมาณนี้ประมาณนี้เนาะจ้ะ นี่ ที่แม่นุชเฮ็ดคลิปให้เบิ่งมื้อนั้นล่ะจ้ะ ต้นกุหลาบพันปีหรือว่า Rhododendron เนาะจ้ะ สีต่างๆ แม่นุชจะเฮ็ดสวนกุหลาบพันปีของเจ้าของตรงนี้ล่ะจ้ะ นี่เลย แต่ว่าปีนี้ดอกเขาก็โรยไปแล้วล่ะจ้ะ ปลูกไว้ปีเดียวเขาก็อยู่ได้ดนสมชื่อเขานั่นล่ะจ้ะ กุหลาบพันปีคือว่าเนาะ ส่วนที่ว่างๆตรงนั้นก็จะลงดินแล้วก็หว่านเม็ดหญ้าที่ซื้อมาจ้ะ นี่ นางสามีเป็นคนไปซื้อแล้วนางก็เป็นคนปลูกนำจ้ะ แม่นุชเป็นคนถ่ายคลิปจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่นุชถ่ายให้เบิ่งตอนแล้วอีกรอบนึงเนาะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้สามีก็กำลังเอาเม็ดหญ้าโรยตรงนั้นจ้ะ ให้หญ้าเขาขึ้นมาเป็นสนามหญ้าน้อยๆตรงนั้นจ้ะ นี่ เม็ดหญ้าที่ซื้อมากล่องหนึ่งนะจ้ะ ประมาณนี้นะคะ โรยเม็ดหญ้า แล้วก็ตรงนี้ก็ปลูกดอกไม้ที่ปลูกไปนะจ๊ะ โรยไป หญ้าจะได้เกิดอัน คุ้มต้นอันตรงนั้นน่ะจะเป็นอิหยังนะ เขาเอิ้นผักชีล้อมอิหยังจักอย่างน่ะจ้ะ ขึ้นมาเนาะ ก็โปรยเม็ดหญ้าไปให้เบิดแถวนี้เขาเกิดขึ้นมา จะได้ดูแลง่ายๆ แค่แบบตัดอิหยังประมาณเนี้ยจ้ะ ปลูกหญ้าจ้า นี่โรยไป ซื้อมากล่องหนึ่งจ้ะ หนึ่งกล่องใหญ่เบิดละ ก็โรยไปทั่วแถวนี้ล่ะจ้ะ คนสวนของแม่นุชจ้ะ นะคะ เนี่ยจ้ะ สามีกำลังหดน้ำในหญ้าเมล็ดหญ้าที่หว่านไปอะนะคะ ก็หดน้ำจ้ะ ประมาณนี้เนาะ หดน้ำเม็ดหญ้าที่ ก็ค่อยๆจัดไปจ้ะ ถ้าจ้างเขาเจ้าก็แฮ่งจะเบิดหลายกว่านี้เนาะ แม่นุชก็เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างตั้งแต่ขุดดินเลาะดินอิหยังออกจ้ะ ถ้าจ้างเขาก็แบบโหแพงคักจ้ะ หลายหมื่นเลยแหละ หลายหมื่นโครนเลยล่ะ อันนี้ก็พากันเฮ็ดเองไป ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆซ่อมไปเนาะจ้ะ คือว่านั่นล่ะ บ้านเก่างบน้อยจ้ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ นี่จ้าก็จะเป็นกุหลาบพันปีที่ปลูกลงดินไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะนี่ ก็ถ้าปีหน้าพู้นล่ะจ้ะเขาจะออกดอกมาให้เชยชมเนาะเพราะว่าปีนี้ก็ ดอกก็โรยไปคือจั่งที่เห็นนั่นล่ะจ้ะนี่ ก็จะปลูกลงไปดินแล้วก็ปูพลาสติกอันนี้ก็คือกากไม้ที่เอาคลุมไว้จ้ะเอาคลุมพลาสติกอีกเทื่อนึงเนาะหญ้าจะได้บ่เกิดขึ้นมาจะได้คุมหญ้าง่ายๆจ้ะก็ประมาณนี้แหละเนาะ กะพากันค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะแม่นุชกับแฟนก็ได้เพราะว่าบ้านเฮาเก่าคือว่านั่นล่ะเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าแพงอยู่จ้ะแต่ว่าคันเทียบกับ ถ้าบ้านคนมีตังเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดเองดอกเขาเจ้าก็จ้างคนมาเฮ็ดอิหยังประมาณจั่งซี้เนาะแม่นุชก็พากันเฮ็ดเองจ้ะ นี่ปลูกเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตัดมาทางนี้ก็จะเป็นสวนผักแม่นุชจ้ะ นี่ แม่นุชก็เฮ็ดเองนั่นล่ะจ้ะเฮ็ดกับแฟนเฮ็ดไปมื้อละนิดมื้อละหน่อยเนาะ นะคะ จ้าบัดนี้ก็ตัดภาพมาที่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังบ่ทันได้จัดอยู่จ้ะก็นี่ ดินกับกากไม้บางส่วนที่เหลือ เดี๋ยวแม่นุชก็ซัมเมอร์บ่ได้ไปไสบ่ได้กลับไทยงบก็จะเอามาจัดสวนนี่ล่ะจ้ะงบซัมเมอร์เอามาจัดสวนเอามาเฮ็ดตรงเนี้ยจ้ะเพราะว่า ตรงนี้มันรกเนาะจ้ะ ประมาณนี้เนาะ นะคะจ้าก็จะประมาณนี้ล่ะเนาะจ้ะที่แม่นุชถ่ายให้เบิ่งเนาะต้นกุหลาบพันปีที่ซื้อมามื้อนั้น ก็ถือว่าแพงอยู่จ้ะแต่ถึงว่าแพงแต่เฮาซื้อมาแล้วเฮาเอามาเฮ็ดเองจ้ะ ถ้าจ้างเขาเจ้าจัดสวนหรือว่าเฮ็ดสวนก็แฮ่งจะแพงไปหนักกว่านี้เนาะแม่นุชก็ ซื้อมาแล้วก็พากันลงมือเฮ็ดเองสามีเป็นคนปลูกจ้ะแต่ว่าแม่นุชน่ะเป็นคนเลาะดินขุดดินอิหยังจากตรงนี้น่ะออกนางเป็นคนปลูกนี่คือนางได้งานง่ายกว่าแม่นุชละเด้จ้ะแม่นุชน่ะบ่จักขุดดินตรงนี้ขนหินตรงนี้อิหยังออกอิหยังประมาณนี้เนาะ ก็ ซื้อต้นไม้ก็เบิดไปหลายอยู่จ้ะแต่ว่าก็ยังถือว่าถูกกว่าจ้างเขาเจ้ามาจัดมันอาจสิบ่ได้งามถึงขนาดจ้างเขาเจ้ามาจัดแต่มันก็ประหยัดไปได้แบบ ครึ่งต่อครึ่งอิหยังประมาณนี้แหละเนาะจ้ะแม่นุชก็เก็บภาพมาฝากเนาะจ้ะก็บ่ได้โอ้อวดอิหยังดอกจ้ะก็คือแม่นุชเว้าให้ฟังนั่นล่ะว่าเฮาบ่มีเงินหลายที่จะไปจ้างเขามาเฮ็ดสวนขนาดบ่ได้แบบ ขนาดนี้ก็ยังแพงส่ำนี้บ่ต้องไปนึกถึงว่าถ้าจ้างเขาเจ้ามาเฮ็ดสวนน่ะจ้ะว่ามันสิแพงแค่ใดเนาะเพราะว่าทางนี้เขาคิดค่าแรงกันเป็นชั่วโมงยิ่งงานฝีมืองานจัดสวนอิหยังประมาณนี้รับรองว่า แพงแน่นอนอยู่แล้วล่ะจ้ะไหนสิค่าต้นมงต้นไม้อิหยังอีกเนาะก็ประมาณนี้ล่ะจ้าแม่นุชเก็บภาพแล้วก็แม่นุชมาเว้าเรื่องราวให้ฟังเนาะว่าบ้านเฮาบ้านเก่าอยู่ไปซ่อมไปปีที่แล้วก็เป็นงานซ่อมบ้านเปลี่ยนฝาบ้านรอบบ้านทั้งหลังเลยจ้ะก็เฮ็ดกันเองกับสามีเฮ็ดระบงระเบียงอิหยังประมาณนี้ ปีนี้ซัมเมอร์ปีนี้ก็คงจะเอาเงินงบประมาณในส่วนที่ว่าเฮาบ่ได้กลับไทยปีนี้นะจ๊ะมาลงทุนกับ การเฮ็ดสวนจัดสวนอิหยังประมาณจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะแม่นุชก็มาเว้ามาเมาให้ฟังเนาะจ้ะโอเคค่ะแม่นุชก็ฝากไว้เลยกันแล้วกันสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะแวะเข้ามาติชมแวะเข้ามาแนะนำติชมเป็นกำลังใจให้แม่นุชเด้อจ้ะก็คือเก่านั่นล่ะก่อนจากไปนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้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 งให้แม่นุชเด้อจ้ะโอเคค่ะวันนี้ก็ล่ำลาไปพร้อมกับนี่กุหลาบพันปีไปละจ้าบายค่ะบาย